วันนี้ผมจะมาโดนลูกบอลใส่อุลตร้าแมน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมีเกมมาให้เล่นนะครับ วันนี้นะครับเราจะ มาโยนลูกบอลนะครับใส่อุลตร้าแมนนะครับเราจะมาดูนะครับว่าอุลตร้าแมนนะครับ ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดสิบสองตัวเดี๋ยวป้าป๋าตั้งก่อนนะลูกป้าตั้งก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มีทั้งหมดสิบสองตัวนะครับ
หนูจะได้หนูจะได้นี่หนูจะได้นี่อาจู
มานี่ลูกบอลที่
นี่นะคร
ให้ฝันโยนได้แล้วอ่ะลูกบอล
ับ เราจะมาดูนะครับว่านี่นะครับตั้งเสร็จแล้วนะครับเราจะมาดูนะครับว่า พี่จี้นะครับจะโยนถอยลงมานะลูกถอยถอยหน่อยถอยเออเอานะครับโยนเลยครับโอ้โหล้มไปแล้วหนึ่งตัวเองเอาเอาของขวัญไปเอาลูกบอลอีกแล้ว เอาลูกบอลอีกแล้วถอยเลย ล้มไปแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับอุลตร้าแมนนะครับ ไหนพี่จี้เอาลองอีก โอ้โห ล้มไปแล้วสี่ตัวนะครับของขวัญโอ้โห <laughs> อ่าไม่ล้มนะครับ เหลือทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวนะครับเอาพี่จี้เอาให้ล้มไปหมดโอ้โห เก่งมากโอ้เหลืออยู่สี่ตัวนะครับ อุลตร้าแมนจะล้มไหมเนาะอุลตร้าแมนจะล้มไหมเนาะ อ่าอุลตร้าแมนจะล้มไหมลูก ว้าวโหเหลืออยู่สามตัว โอ้โห โอ้โห ตัว เฮ้ยเฮ้ยเหลืออีกสองตัวมันสองตัวสุดท้ายเออเออโอ้ยล้มหมดแล้วเอ้ โอ้โหนี่นะครับ ล้มหมดแล้วนะครับผลงานของสองคนนี้นะครับพี่จีไหน โอ้โหล้มหมดเลยนะครับอุลตร้าแมนตายหมดแล้วนะครับ ถ้าอุลตร้าแมนตายหมดแล้ว monster มันก็ดีใจสิลูก ถูกไหม มันก็ไม่มีศัตรู monster มันก็จะมาทำร้ายเราหรือเปล่า หืม
โอ้จะไม่อยู่นะ
เออ ดูอุลตร้าแมนตายหมดแล้วนะครับล้มตายหมดแล้วโอ้โห โอ้โหอุ้ย ทำไมมีอะไรนั่นนะกัปตันอเมริกามาได้ไงน่ะเอ้ย เอ้ย กัปตันอเมริกามาด้วยเหรอ อ้าวกัปตันอเมริกาก็ตายเหมือนกันนะครับ กัปตันอเมริกาตายแล้วแล้วใครจะช่วยอเมริกาล่ะลูกฮะ สำหรับวันนี้นะครับ มามาสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย
ตัวต่อไปตัวที่บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับขอร้องเถอะครับ